ว่าเขายังให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นอยู่ ก็คงจำเป็นจะต้องปล่อยแล้วแหละ เพราะอย่างน้อยๆอ่ะคุณก็เคารพสิทธิมีความเกรงใจ ในเรื่องราวของตัวบุคคลโดยเฉพาะเขาอ่ะคุณเป็นห่วงความรู้สึกเขามาก คุณไม่อยากทำอะไรให้กระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของเขา ไม่อยากให้เขาอ่ะมองว่าคุณอ่ะเป็นตัวถ่วงอะไรในชีวิตซะด้วยซ้ำแต่พอคุณนิ่งเงียบหรือว่าคุณไปอยู่ในที่ของคุณน่ะ เขากลับมีความรู้สึกว่า เขานั่นแหละที่ผ่านมา มันเข้มงวดกับชีวิตเกินไป เอาจริงเอาจังเกินไปเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างทำได้กับไอ้แค่คุยกับคนที่เขาก็แอบรู้สึกดีด้วยเนี่ย คุยไม่ได้เลยเหรอ มันก็ควรจะต้องมีสีสันหน่อยไหม ด้วยความที่ว่าเขาเป็นพญาราชสีห์อะ ความเอาแต่ใจ ความอีโก้ทรนงอะไร แล้วก็ติส เอาแนวติส ไม่ก็ introvert อย่างเงี้ย